วัสดียครับ <c oughs> บัดนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันหร้อยหกสิบแปดเป็นวันที่สามสิบที่ข้าพเจ้านายสราวุฒิต้งประกอบขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปร,ะริศนามนต์ต่างๆถวายเป็น พุทธบูชา,าธรรมบูชาสังฆาบูชาและอริยบูชาแด่ครูบาอาาจรย์ทั้งหลายพอจิตของข้าพเจ้าทรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในในอัคาาระเป็นชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักกาวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทรธรัมังมุนิาาาราชัสสะสนันตุสังฆโมคตังสักเคกาเมเจโอดูเปคิริสิ ขารตะเตจันตะลิเควิมาเนทิเประเตจะคาเมตะรุวะนะขะะเนเคหะวัตหุมาหิเเคเตภุมมาจะยันตุเทวาชระธะระวิสเมยัขะคันทัพพระนาคาตินทัตตาสาธเกยังมุนิวาระวะจะนั่งสาธโวเมสุนันตุธรรมมัสสวนาการโลอายพัันตาธรรมมัสสวนาการโลอายพันตาธรรมมัสสวนากาโลอายพันตา สองบทบูชาเพราะรัตนตรัยอิมินาสการเณนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเณนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการเณนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกาพพระรัตนตรัยอนังสัมมาสัมพุทธะว่าพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวะขาโตพระวาตาธโมธรรมังนมสามิสุปฏิพโนเพระวโตสาวสังโกสังฆังนามามิ สี่บทสวดนมกางสิทธิคถานโมตัสสะพหะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสะนโมตัสสะพหะโตระโตสัมมาสัมุทธัสสะนโมตัสสะพหะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดใจสารคมณปาถะพุทธังสานังกฉามิธรรมังสานังกชามิสังฆังสานังกชามิทุติยามปีพุทธังสานังกชามิทุติยมปีธรรมังสานังกชามิทุติยมปีสังฆังสานังกชามิตติยมปีพุทธังสานังกชามิตติยามปีธรรมังสานังกชามิตติยมปีสังฆังสานังกชามิ หกบทสวดสัจจะกิริยาคถานัตถิเมสานังยังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจะวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพทานัตถิเมสานังอยังธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติโสทิเมหุตุสัพพทานัตถิเมสานังยางสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสทิเมหุตุสัพพทาเกตดพุทธานุสติอิติวิโสพระกวาอารถธรรมมาสัพพโทวิชาจานาสัพันโนสุข กัตโรกะวิชูลกัตโรปุริสธรรมมาสาราติสัตธาเทวมนุษยานังคุทโฑปควาติแปดธรรมานุสติสวาขาโตภะตาธโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสติโกโอปนนายโกปจตังเวทิโตวินยูหิติก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนพระโตสาวะสังโฆชุปฏิปันโนพระกโตสาวะสังโฆญายาปฏิปันโนพระกโตสาวะสังโฆสามีจปฏิปันโนพระกโตสาวะสังโฆยะทิฏังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุขารา เอสัพพโโตสาวะสังโคอหูเนโยเ้าหุเนยโย,นย,โยถ้าคินเนยโยอัญชลีกะัละนิโยอนุตตลังมุญยกเขตังโรกัสสาติสิบรัตนสูตรยานิทาภปูตานิสมาคาตานิภุมมานิวายานิวะอัตตาริเคสัพเพวภูตาสุ มะนาพะวันตุอโทปิสัพกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสามาหิภูตานิสาเมทะสัเพเมตังกาโรทะามนาุสิยาปชายะเทวาจะรัตโตจจหารันติเยภาดินตัสามาหิเนรักขัตะอปะมัตตายังกิจจิวิตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนปนิตังนโนสะมังอาทิตตะทาคาเตนะ อิทัมปีพุทเทตระนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขายังวิรคังอ่ะมะตังปานิตังจะตัจคาสักกายามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะธรรมะทิกิจจิอิทัมปิธรรมเณตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมบุตชะเทโทปะริวันนะยีสุจิงธรรมาทิมานันต์ติกัญญะมาหูอะมาทินาเตนะสะโมนะวิชติอิทัมปิธรรมเณตนังปริตัง เอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตุเยปุคราอัตถสตังปะปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทะกิเนย่สุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัปปารานิอิทัมปิสังเกตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตุเยสุปายุตามะณะสาทภิณะนิกามิโนโคตามะสาสะนาำหิเตปฏิปตาอะมะตังวิขายะหาลับ ธามุธานิพุติงพุชฌามานาอิตัมปิสังเคตนางบริตังเอเตนะสัจเจนะสะวะทิหตุยะทีทะคคโรวะทะวิงสิโตสิยาจะตุงพิวาเตพิอาสัมปักกรรมัมปิโยตะทูปมังสพพุริสังวะทามิโยปโยอริยะสัจจานิอเวจะปัสสติอิตัมปิสังเคตนางบริตังเอเตนะสัจเจนะสะวะทิหตุ เยออาเรยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภพียรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจะปิเตโหติอุสัปปามัตานะเตภวังอาชามะมาทิยันติธรรมปีสังเคตนาบัญญัตังเอเตนะสเจนะสวพะทิโหตุสหาวะสะทัสนะสัมปะทายะตัทยสุธรรมมาชนิทาภาวันติสกายะทิทิวิจิกิจิตัจจะสีรัพะตังวาปิ ยะทันติกิจิจะตูหะปาเยหิจะวิปปามุตโตจะจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิตัมปิสังเคตนัณงบริตังเอเจนะสัจเจนะสวัสวติโหตุกิจจาปิโสกัมมังการโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตตาสาวาอภาพัพโภโสตาสะบะกิจชะหะยาอภัพปตาทิทปะปะภัสสาวุตตาอิตัมปิสังเคตนัณงบริตังเอเจนะสัจเจนะสวัสวติโหตุ วานัปปคุมเพยยะถาภูสิตตะเคคิมหานะมาเซปะทะมะสมิงคิมเหตาธูปะมังธรรมวรังอาเทสะหินิพานะคามิปะระมังหิตายะอิตัมปีพุทเทตนงังปะตังอเอเตนะสัะเจนะสวัสวติโหตุวะโรวะรัญยูวะโตวะราหาระโรอนุตตโรธรรมวรังอาเทสะหิอิตัมปีพุทเทตนงังปะตังอเอเตนะสัะเจนะสวัสวติโหตุคีนังปุรนานังนะวังอาทิตสัมภะวังวิรัตจิ ตายะติเกผะวะสมิงเตคินะพีชาอะวิรุหะหิฉันทานิพันติทีรายะทายัมปะทีโปอิทัปปิสังเกตะน,งนตังริตังเอเตนะสักินะสวัสิ์ทโหตุยานิทัพุต,ต,าาาตานิสัมมาคัตานิปุมมานิวายานิวะอัตตาลิเคตตากาตังเทวามนุษย์สะปูชีตังพุทธังนามาสามารถวะติโหตุยานิทัพุตา,าาตานิสัมมาคัตานิปุมมานิวายานิวะ อัตตาธิเกตตาทักตังเทวมนุสสะปูชีตังธรรมันน้ามัสสามะาวัติโหตุยานิธาปูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอัตตาธิเกตตาทักตังเทวมนุสสะปูชีตังสังฆัง,างนามัสสามะวัติโหุตสิบเอ็อาดานาปริยาปอริสัมภะโรคะวินิมุตโตสัพพะสัตตาปวัชิตโตสัพพะเวรามติกัตโตนิพุโตจะตูวะ ปะวะสัพพิติโยวิวชัชนตุสัพรโรโควินาสตุมาเตปะวะวันตรารโยสุกีติคายุโกป,ปะวะอภิวาทานาสีริสานิจังวุฒาปัจจาย,ยิโนจตารโอธรรมาวตัตติอายุวันโนทุขังพลัง๑๒อาทิตตะปริยาสูตรเอวเมสุตังเอกังพมยังพักวาคายายังวิหารติคายาศีเสสะทิ้งพิโกสหัสเซนาตันตะระโขพักวะว,วิโกอมันเตสิสัพพังพิโกอาทิตตังกิต จะพิกเวสัพพังอธิตังจากขู่พิกเวอธิตังรูปาอธิตาจากขูวิญญาณอธิตังจากขูสัพพโสทิโตยัมปิทางจากขูสัมปัสสปัพจยาปัจติเวทยตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขะมะรูขังวาตามปีที่ตั้งเกน่าทิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมกินาอธิตังชาติยาเะรามาระเนนัสโศกหิปุริเทวิหิทุกเกหิธมนะสีหิปยาสหิอธิตันติวะธามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตาวิญังอธิตังโสตสปัตสปัจยาอธิตังโสตสัปัจยาอทิโตยามปีตังโสตสปัจยาอุปัชชติเวทาิตังทุขังวาทุขังวาทุขมาทุขังวาตมปีอัิตังเกณฑ์อัิตังอธิตังราคขินาโตตะกินาวะวกินาอธิตังชาติยาชะรามาระเนนัสโกลิหิปฏิเทมิหิทุกิหิโทมานาสีหิปยาสิอธิตังติวัตามิคานันอติตังคันธาอติตาคานาวิญญังอธิตัง คณะสัพพโสทิโตยำปีตังคณะสัพสัพจยาปปคติเวทายตังทุขังว่าทุขังว่าทุขมาทุขังว่าตัมปี่ตั้งเกนาที่ตั้งอ่ตั้งราคขินาโตสกินาโมกินาที่ตั้งชาติยาชะอุรามาระนินสโสเกหิปุริเทวิหิทุกเกหิโทมานะเซหิปุปปายาเซหิอาทิตัน,นติวะธรมิชีวะหาอาิตาราสาอาิตาชีวะหาวิญังอาทิตังชีวะหาสัพพโสทิโตยำปิตังชีวะหาสัพสัพจยาววชาติเวทายตังทุขัง วาทุกขังวาทุกขมาทุกขังวาตัมปรีทิตังเกนาทิตังอริตังราคะกินาโตสกินาโมัวกินาทิตังชาติยาชะรามาราณสกิหิบริเทวีหิตุกีหิทุวนาสิหิอุปยาสิหิอริตันติวัตามิกายโยทิโตโพทัพพาทิตากายาวิยนังอริตังกายยสัพโสดิโตยมวีทังกายยสัมปสปัจจยาอุปัติเวทายทิตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขมาทุกขังวาตามเปรีทิตังกีนาทิตังอริตังราคะกินาโตสกินาโมัวกินาทิตังชาติยาชะ ปรามาราเนนัสกิหิปบิเทวิหิตทุกิหิโทมานาสิหิอุปปยาสิหิตทิฏฐิวัฏามิมโนทิโตธรรมาทิตามโนวิญังทิตังมโนสัพปะโสทิโตยังปิทางนะมโนสัมปัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาทุกขังวาตัมบิดทิตังเกณฑ์นาทิตังอริตังราคะกินาโตตสกินาโมกินาอริตังชาติยาชะปรามาราเนนัสกิหิปบิเทวิหิตทุกิหิโทมานาสิหิอุปยาสิหิตทิฏฐิวัฏามิ เอวังปัสสะพิกเวสุตวาอริยสาวะโคจักขุสะมิงปีนิพินทันติรูปเปสุปีนิพินทันติจักขุวิญญาณีปีนิพินทันติจักขุสัมปัสสีปีนิพินทันติยามปีทางจักขุสัมปัสสปัจจยาปัจฉติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมาทุขังวาตัสมิงปีนิพินทันติโสตัดสมิงปีนิพินทันติเทสุปีนิพินทันติโสตวิญญาณีปีนิพินทันติโสตสัมปัสสปีนิพินทันติยามปีทางโสตสัมปัสสะปัจจยาปิทันจิ คณะสมิงปีนิพินทันติคันเทสุปีนิพินทันติคณะวิญญาณเนปีนิพินทันติคณะสัมปัสเสปีนิพินทันติยามปิตัางคณะสัมปัสสัปตยาปัติเวทายตังสุดขังวาทุขังวาทุขมาทุขังวาตัดสมิงปีนิพินทันติชีวหายาปีนิพินทันติอาลัยเสเสปีนิพินทันติชีวหาวิญญาณเนปีนิพินทันติชีวหายสัมปัสเสปีนิพินทันติยามปิตังชีวหาสัมปัสสัปตยาปัติเวทายตังทุขังวาทุขังวาทุขมาทุขังวาตตััสมิิิงปนนีกายสมิิงปนนีัติโอทัด เปสุปินิพินจันติกายะวิญญาณในปินิพินจันติกายสัมปัสเสปีนิพินันติยัมปีทางกายสัมปัสสัปจะยาปัจจติเวทัยตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขามาทุกขังวาตัสมิงปินิพินันติมานัสัมิงปินิพินันติธรรมเมสุปินิพินันติมโนวิญญาณในปินิพินันติมโนสัมปัสเสปีนิพินันติยัมปีทางมโนสัมปัสสปจะยาปัจจติเวทัยตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขามันตุขังวะตัสมิงปีนิพินจันตินิปีทาง ญาณังโหติคีนาชาติวิสิตังภระห์ม,มจัจจาลิยังกตังการานียังนาปลังอิทัตตายาติปะชานาติติอิทัมะโวจักปะควาอัตตมนาเตภิกขุภะควะโตภาสิตังเวกน,นันถุงยิมัสสมิจจะปานะเวยาการณนสมิงปัญญามเนสสสะภิกขุสหัสสะาาอานุปาทยายะอาสะเวหิจิตานิวิมุจิงสุติสิบสามอนัตตลักษณะสุตัง เอว่เมสุตังเอกังธรรมยังพระกวาวารณสิยังมิหานติอีซีปีปัตตณีมิขเทเยตระลักโขหพระกวาประเจ้าวัคคีเยพิภูอมันมาเตสิรูปังวิคเวอนันตารูปัญจหิทังวิคเวอัตตาภวิสารนะหิทังรูปังพระยะสังวัตเตย่รับเพทาเจ้ารูเปเอวัเมรูปังหัตัวเองเมรูปังมาอาหัวสิติญาสมาเจโควิกเวรูปานันตาตัสมารูปังพระยะสังวัตตินะจารปฏิรูเปเอวัเมรูปังหัตัวเองเมรูปังมาอาหัสิติ เวทนานันตาเวทนาจะเห็นทางพิกเวอัตตาภะวิสะนายิทางเวทนาภัสธนยสังว่าเตย่ารับปทัดจะเวทนายะเอวังเมเวทนาหัวตัวเอวเมเวทนามาอาหสิติยัตสมาจะโคมพิกเวเวทนานันตาตัสมาเวทนาภัสธนยสังว่ตเตย่ารับประัดจากเวทนานยะเอวังเมเวทนาหัวตัวเอวเมเวทนามาอาหสิติสัญญานันตาสัญญาจะเห็นทางพิกเวอัตตาภวิสสะนายิทางสัญญาภัสธนยสังว่าเตย่ารับปทัดสัญญายะเอวังเม เอวังเมสัญญาหัวตัวเอวังเมสัญญามาหัวสิติยสมาจะโควิเวสัญญานันตาตสมาสัญญาปัญญยาสังวตติน่าจะรับปฏิสัญญาญาเอวังเมสัญญาหัวตัวเอวังเมสัญญามาหัวสิติสังคารานันตาสังคาราจะหินทางวิเวอัตตาพระวิสังโสในยิ่งงสังคาราปัฏญยาสังวัเตยุงรับเปทธาจะสังคาราเลสุเอวังเมสังคาราหัวตัวเอวังเมสังคารามาอาหิสนติยสมาจะโควิเวสังคารานันตาตสมาสังคาราปัญญยาสังวตติ น่าจะรับปฏิสังฆอโดยสุเอวังเมสังฆราหัวตัวเอวเมสังฆรามาอาเหสุนติวิญญาณนางนันตาวิญญาณนางใหิทังวิเครวอัตตาอภะวิสานะยิทังวิญญาณนงอภัตยะสังวรเตยยะรับประทัดจตวิญญาณในเอวังเมวิญญาณหัวตัวเอวเมวิญญาณมาอาโหสิติยะสมาดะโควิเครววิญญาณนันตาตาสมาวิญญาณอภัตยะสังวัตติน่าจะรับปฏิวิญญาณในเอวังเมวิญญาณหัวตัวเอวเมวิญญาณมาอาโหสิติ ตังกิงไมยะถาภิกเวโรปังอนิจจังวานิจจังวาตินิจจังพันเตยามนานิจจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยามนานิจจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกำลังนุตังธรรมานุปัสสิตุงเอตังมะเอสโอะหะมัสสมิเอโซเมอตตาติโนเหตังพันเตตังกิงไมยะถาภิกเวเวทนานิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยามนานิจจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยามนานิจจังทุกขังวิปริณามมธััังงกลนุตังมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโซหะมะสามิเอโซเมอัตตตาิโนเฮตังพันเตตังกิงมายาถาวิกเวสัญญานินจาวานิจาวาตินิจามันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังมันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกำลังนุตังตัมานุปัสสิตุงเอตังวมะเอโซหะมะสามิเอโซเมอัตตตาิโนเฮตังพันเตตังกิงมายาถาวิกเวสังขาริจาวานิจาวาตินิจามันเตยมนานิจังทุกขัง วาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมมนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกำลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสมอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมายะถาภิกคเววิญญาณันิจาวาณิจาวาตินิจังพันเตยมมนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยมมนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกำลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสมอัตติโนเหตังพันเต ตัสมาติหะพิกเวยังกิจิรูปังอาทิตานาคาตปัจจุปนาตธรรมตังวาพิทัวาโอราลิกังวาสุมังวาหินังวาปานิตังวายัาทุเรสติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโซหามัสมินาเมโซอัตตาติเอวังเมตังยถาปุตังสมัตัจยญาตทัพพังยากาจิเวชนาอาทิตานาคาตปัจจุปนาจรมตาวาพิทัวาโอราลิกาวาสุมาวาหินาวาปานิตาวายาทุเรสติเกวาสัพพาเวชนาเนตังมะมะเนโซหามัสมิ นาเมโซอัตตาติเอวังเมตังยถาภูตังสมัตปัจจะยทัตทพังยากาจิสัญญาอาติตานาคาตาปจุปันนาอาชะมัตตาวาพิตวาโอราลิกาวาสกุมาวาหินาวาปานิตาวายาโทเดสิกวาสัพภาสัญญาเนตังมะมะเนโซหามาสมีนาเมโซอัตตาติเอวังเมตังยถาภูตังสมัตปัจจะยทัตทพังยาเกจิสังฆราอาติตานาคาตาปจุปันนา อาจามตาวาภิทวาโอราลิกาวาตุปมาวาหินาวาปานิตาวายย์โชเลสติกวาสัพเพสังขารเนตังมะมะเนโซหามัสมิณะเมโซอัตตาติเอวังเมตังยถาปุตังสมารปัจจะยะทัตพังยังกิจิวิยานังอติตานาคาตาปัจปัังอาจามตังวาภิทวาโอราลิกังวัสกุมังวาหินังวาปานิตังวายันโชเลสติกวาสัพพังยานังเนตังมะเนโซหามัสมิณะเมโซอัตตาติเอวังเมตังยถาปุตังสมารปัจจะยะทัตตพัง เอวังปัสสาพิโคเวสุตตวะอริยสาวกโกรูปัสสะมิงปิฏิพินทันติเวทนานยาปิฏิพินทันติสัญญายาปิฏิพินทันติสังขารเรสสปิฏิพินทันติวิยาระสัมิงปีฏิพินทันตินิพิทังวิชารักวิรัชติวิรคาวิมุตติวิมุตตสังมิงวิมุตตะมีติญาณังมุติคินาชาติกุสิตังภราหามะจาริยังกตังการะนียังนาปรังอิทัตตายาติปะชานาติติอิทธะ มารวจะจพระควาอัตะมะนา,ปะาวปจวัคียาพิภวพระควาโตพระติตังอภิธันตุงิมัสสามิจาจปาณะเวยาการนสมิงพัญญามเนปเจวัคียานางพิขุนางอะนุปาทายะอาสะเวหิจิตตาน,นิวิมุจจสูติ